สวัสดีครับ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีทำมันบดอบชีสนะครับของ sissler กันนะครับ แล้วก็ไปตักชีสมา 2 อันอ่ะมันมีพาร์เมซานกับอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ตักอันนี้น่าจะเป็นเนยเนาะก็ตักมาตามจริงก็พยายามจะตักให้หมดทั้งมันบดทั้งอะไรครับพอตักเต็มถ้วยแล้วเราก็บดบีบีบีครับให้มันเข้ากันพอดีใช้มือเดียวก็บดได้ประมาณอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ บดให้มันเข้ากันมากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไป สักประมาณหยิบมือ สักประมาณหยิบ2หยิบนะครับก็บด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 อันนี้พอมันเริ่มเข้ากันแล้วฮะ ก็จะน่ากินอย่างนี้ครับเสร็จแล้วเราก็มาตักแบ่ง เป็นคำเป็นคำน่ารักน่ารักแมะใส่ กับถ้วยของสเต็กของเรา รสชาติมันก็จะเป็น หวานมันๆหวานๆเค็มๆนิดๆนะครับเวลากินก็จ้วงมาแล้วก็อ๋อมาอะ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 อ้อมนะครับ อีกทีนึงอ้อมนะครับก็ลองไปทำกินกันดูฮะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะครับ